เฮ้ย
โอ๊ย ปล่อย
จะไปไหนนะฮะ
โอ๊ยฉันบอกให้ปล่อยไง
อยู่เฉยๆไหนบอกว่าทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ วันนี้เนี่ยแต่งตัวสวยซะด้วย
จะทำอะไรอ่ะฉันบอกให้ปล่อยไงฉันเจ็บนะ
ไม่ปล่อย อยากรู้ใช่ไหมว่าจะทำอะไร
ปล่อยอย่านะผู้จัดการ
นี่คุณ เกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณครับ คือผมเนี่ย เป็นเจ้าของบริษัทของที่นี่นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยบอกผมได้เลยนะครับ ผมช่วยได้ทุกอย่าง แต่ถ้า คุณไม่อยากพูดก็ ไม่เป็นไรครับผมขอตัวก่อนแล้วกันครับ
เดี๋ยวค่ะ คือว่า กาแฟค่ะผู้จัดการ
ขอบคุณครับ เออ คุณนี่ยังสาวยังสวยนะอายุก็ยังน้อย ทำไมถึงมา ทำตำแหน่งแม่บ้าน
คือว่าพ่อแม่ฉันไม่มีเงินส่งเสียฉันเรียนนะจ๊ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ฉันก็ยังมีน้องอีกตั้ง3 คน ส่วนพ่อของฉันเนี่ย เขาก็ดันเป็นผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรเองได้เลยอะ ส่วนตัวฉันน่ะฉันไปสมัครงานตั้งหลายที่แต่ว่าก็ไม่มีใครรับฉันสักที่หนึ่งอะค่ะเพราะว่าการศึกษาของฉันเนี่ยมันน้อย ฉันก็เลยเลือกที่จะมาสมัครงานที่นี่อะค่ะ
อืม เข้าทางกูเลยเว้ย เออเอางี้ไหม <coughs> ผมมีตำแหน่งใหม่ให้คุณ เป็นเลขาของผม ผมให้เงินเดือนคุณด้วย30,000
จริงเหรอคะ อุ๊ยขอบคุณมากนะคะผู้จัดการ
ครับ
เออแต่ว่าฉันกลัวว่าฉันจะทำไม่ได้อะค่ะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวผมสอนคุณเอง
ขอบคุณมากนะคะผู้จัดการขอบคุณจริงๆค่ะ
ดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอน8 โมงเช้าเนี่ยคุณไปทำงานได้และตำแหน่งของคุณก็คือเลขาผม และในวันพรุ่งนี้เนี่ยผมมีประชุมข้างนอกเพราะฉะนั้นการแต่งตัวของคุณเนี่ยจะต้องเปลี่ยนใหม่ต้องให้สวยกว่านี้เข้าใจป่ะ
รับทราบค่ะผู้จัดการ
ดีมากครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เมนุ่นจะแต่งตัวตั้งแต่ตี 2เลยค่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวขอตัวนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ย นี่คุณแต่งตัวอะไรของคุณเนี่ย นี่ คุณบ้าเปล่ะฮะ คุณเป็นเลขานะไม่ใช่แม่บ้านทำไมแต่งตัวแบบอะไรกางเกงก็ขาดเสื้อยืด นี่ ถ้ายังแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ คุณไม่ได้พบลูกค้าผมละ เสียเวลาออกมานี่
เอ้ย
ปล่อย โอ้ นี่เรื่อง อ่ะนี่ ไปเปลี่ยนเสื้อซะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยมีนัดทานข้าวกับลูกค้าเข้าใจปะ
ได้ค่ะ นี่มันชุดอะไรอ่ะ มันโป๊มากเลยนะเนี่ย ผู้จัดการคะ
เอ้ามีอะไรอีกอะ
คือว่าชุดมันโป๊เกินไปอะค่ะฉันขอเปลี่ยนชุดอื่นใส่แทนได้ไหมคะ
นี่คุณ ผมสั่งให้ทำอะไรแค่นี้ทำไม่ได้เหรอฮะ หรือว่าจะไม่ทำก็ได้นะแต่ว่าคุณก็ลงไปอยู่ตำแหน่งแม่บ้านของคุณเหมือนเดิมเอาไหม
โอเคค่ะแม่ เดี๋ยวแม่นุ่นจะพยายามหาเงินเอาเงินมารักษาพ่อนะคะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ เออแม่แค่นี้ก่อนนะ ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนก็ได้ค่ะ แต่ว่าผู้จัดการอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันขอร้องนะคะ
เออก็แค่นั้นแหละ ไปดิ
ค่ะ เอกสารค่ะ
ขอบใจนะ <sighs> ว่าแต่ ใส่ชุดนี้เนี่ย ก็ดูโอเคนะ อันนี้ วันพรุ่งนี้เนี่ย ใส่ชุดนี้มาอีก เอากลับไปซักให้เรียบร้อยเข้าใจป่ะ เพราะว่าผมเนี่ย ชอบ
ได้ค่ะ
นี่ ไอ้ดิมมันทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าเงินมันจำเป็นกับฉันจริงๆนะคะ พักหลังๆมานี้อ่ะ ฉันยอมรับการกระทำของผู้จัดการไม่ได้ ขืนฉันทำต่อไปมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ฉันมาขายตัว
โอเคครับ ผมเข้าใจทุกอย่างแล้วครับ ถ้างั้น เดี๋ยวปัญหาเรื่องนี้ ผมจัดการเองครับ
เดี๋ยวพวกคุณไปจัดการให้ผมด้วยนะเรื่องที่ผมให้ไปเข้าใจนะครับ ขอบคุณมาก
ผู้จัดการคะ ทำไมเลขาคนใหม่ถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ มันว่าบวิวไปหรือเปล่า
นั่นสิคะ ฉันว่า มันโป๊ไปนะคะ บางทีมันก็เกินไปอะค่ะ
นี่ ทำไม จะให้แต่งตัวเป็นป้าเหมือนคุณสองคนเลยไงฮะ แต่งแบบนี้มันผิดตรงไหน ผมว่านะ ถ้าคุณสองคนไม่อยากโดนไล่ออก ก็หุบปากของคุณสองคนไว้ แล้วถ้าไม่มีอะไรทำเนี่ย นู่น ออกไปได้แล้ว
ค่ะผู้จัดการ
เร็วๆดิ เป็นไงจ๊ะ เม็ดนุ่น
ค่ะ อันนี้ค่ะงานวันนี้นะคะ
งานวันนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้บริษัทของเราเนี่ย มีกฎให้ผู้หญิงแต่งตัว ตามผู้จัดการหื่นแล้วหรือไงฮะ
<laughs> อะไรล่ะครับ boss
อะไรล่ะ นี่คุณดิม ผมจะบอกอะไรให้นะ ทุกคนที่มาทำงานที่เนี่ย เขามาทำงานเพื่อแลกเงิน ไม่ได้เอาตัวเนี่ย มาแลกกับเงิน คุณเข้าใจไหม
boss พูดอะไรครับผมไม่เข้าใจงงครับ
แกจะงงอยู่แล้วไงฮะยังงงหรือไง
boss ตบผมทำไมครับ
ที่ฉันพูดไปทั้งหมดเนี่ยแกยังไม่เข้าใจอีกเหรอ และอีกอย่างนะ ฉันไม่อยู่บริษัทแค่2 เดือน แกคิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่หรือไง ถึงจะทำอะไรก็ได้ ถึงแม้แกทำพฤติกรรมชั่วๆกับผู้หญิงคนนี้ นึกว่าฉันไม่รู้เหรอ
นี่ นุ่น แกฟ้อง boss เหรอ
เขาเนี่ย ไม่ได้ฟ้องหรอกนะ เขาแค่ทนไม่ไหว กับไอพฤติกรรมชั่วๆของแก ที่ทำกับเขาไง
แต่ boss ครับ ผมทำให้มันเนี่ยมีตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับผมผิดตรงไหนอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย ที่แกพูดมาเนี่ยมันเหมือนจะมีเหตุผลนะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ผิด และฉันขอบอกไว้เลยนะ ว่าต่อไปเนี้ย บริษัทของฉันเนี่ย ไม่ต้องการคนชั่วๆอย่างแก มาทำงานที่นี่ เพราะที่แกทำไปทั้งหมดเนี่ย ฉันว่าแกทำไป เพราะสนองตัณหาของตัวเองมากกว่า แกเก็บเข้าของ แล้วก็ออกไปเลยแหละ ออกไป
boss ครับคือมันไม่ใช่งั้นนะครับผมอธิบายได้นะครับ boss
นี่แก เลิกพูดได้แล้ว ถ้าแกไม่ออกไปเนี่ย ฉันจะให้ตำรวจเนี่ย มาลากของแกออกไป และฉันจะสอนไว้ให้นะ ผู้หญิงเนี่ย เขาเป็นเพศแม่ แกควรให้เกียรติ และอย่าไปทำพฤติกรรมชั่วๆอย่างเงี้ย กับใครอีกแกเข้าใจไหม เชิญ
ขอบคุณมากนะคะ boss ถ้าไม่ได้ boss เนี่ยฉันก็คงแย่มากเลยอะค่ะ
ครับ ก็ถือซะว่า เป็นบทเรียนแล้วกันนะครับ คนแบบนี้ ไม่สมควรมีที่ยืนบนสังคมนะครับ
还有我在这里痴痴的等你归。